สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ ย้ายมาจากสระ มาทำที่ให้แกอยู่นะแม่ตะเคียนนะ โอ้หลายต้นเลยนะ งวดเมื่อกี้ก็มีคนถูกนะ11ทางมันแฉะอยู่ ยังไม่มีใครเข้ามาขอนะ เขาขุด แฉะอยู่นะ เอ้ยแม่ตะเคียนเอ้ย ขอต้นใหญ่ ไม่มีแป้งเลยเอามาขูดดิ เห็นเลขไหม แม่ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์จริงก็ให้ลูกหลาน เห็น2 ตัว 3 ตัวด้วยเด้อ โอ้ มีแต่ รูปหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเด้นี่ อ่ะ ขุดเสร็จแล้วใครมาดู FC ท่านไหนมองเห็นอะไร งวดวันที่16 สิงหา2566นะครับผม ขูดต้นนี้แหละ ไม่รู้ตาหรือยายไม่รู้นะต้นนี้นะ FC ท่านไหนมองเห็นก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ ไม่ได้เอาแป้งมานะ เห็นอะไรก็บอกกันด้วยนะ แต่ใคร เห็นแล้วซื้อถูก2 ตัว 3 ตัวก็ มาแก้บนได้เด้อที่ บ้านสวาย ตำบลเมืองไผ่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ทางช่องก็เพียงมานำเสนอตัวเลขนะครับผม ทางช่องไม่ได้ดูเด้อเนี่ยให้ FC หรือ พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube ดูเอาเองนะครับผม ว่าเห็นตัวเลขเป็นตัวอะไร ใครดูหรือเห็น3ตัวก็ถือว่ามีเซนส์นะครับกับเจ้าแม่ตะเคียนของเรานะครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ถ้าเห็นตัวไหนก็สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องไพทูรย์พารวยด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปหรือหาตัวเลขเด็ดตัวเลขดังมานำเสนอนะครับผม ก็สวัสดีครับ